นี่มีชุดคอมโบเคลือบกระจกกันน้ำเกาะ เห็นรีวิวใน TikTok น่าใช้งานมากเลยจัดมาลอง ในชุดน้ำยาเคลือบกระจกนี้ตัวแรกจะเป็นสเปรย์กันน้ำสำหรับกระจกมองข้าง ตัวนี้จะเป็นฉีดแล้วไม่ต้องเช็ดปล่อยให้มันแห้งเองแบบนี้ หลังจากเคลือบเสร็จแล้วน้ำไม่สามารถเกาะกระจกได้เลย มันเลยไม่เกิดคราบน้ำฝังแน่นเกาะที่กระจกมองข้าง ส่วนอีกตัวจะเป็นน้ำยาเคลือบกระจกอเนกประสงค์ ถ้าเป็นตัวนี้จะใช้ได้กับทุกกระจกทั้งรถยนต์และในบ้าน ใช้งานง่ายๆฉีดแล้วเช็ดเหมือนเดิม มาดูประสิทธิภาพการเคลือบกันน้ำเริ่ม น้ำไม่เป็นแพ แปลว่า มันเคลือบกันน้ำได้ดีไง นี่ดูการไล่น้ำสักก่อน ราคาชุดคอมโบเคลือบกระจกกันน้ำกดดูก่อนที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือ ถ้าไม่ซื้อไปใช้มันจะเป็นแบบนี้